ดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการการฟาร์มแบบ noob ไปจนถึงการฟาร์มแบบเทพ มาดูกันว่าการฟาร์มของแต่ละระดับจะโหดและสุดตึงแค่ไหน ไปดู การฟาร์มแบบ noob เปิดมานะครับ แล้วก็จะวาง บล็อกไม้นี่เพิ่งได้มาครับเป็นบล็อกฟรีๆเลย แล้วเราก็จะมาต่อเรือกัน ผมว่าเรือของเราเนี่ยต้องโหดแน่ๆเลย มันน่าจะไปได้ไกลนะ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ วางเก้าอี้นะครับ นี่ แล้วก็ติดใบพัด ปึ๊บ นี่ที่แค่นี้เราก็จะได้แล้ว การฟาร์มแบบ noob ไปเลย ขี่ไปเลยนะครับ นี่เลี้ยวได้ด้วยโหดไหมล่ะ ปึ๊บมันช้าจังเลยเนี่ย อุ้ยหลบเลี้ยวหลบ เลี้ยวหลบเลี้ยวหลบปึ๊บปึ๊บฟับปึ๊บฟับ เราต้องหลบหินให้ได้ ถ้าเราชนหินเราก็คือ เรือเราจะแตกเลยนะ โดนโบลิ่งชนโอ้ย มันมายังไงนี่เฮ้ย ผมไปไหนไม่ได้เฮ้ย ถอยมาก็ชน โอ้ย ผมโดนบีบ โอ้ย เกือบแล้ว ถ้าช้าไปอีกนิดน่าจะ โอ้ย มันโยนมาหาผมเลยบล็อกหายไปแล้ว2 อัน ใจเย็นๆนะ เราคุยกันได้นะ เออเอาเรือเอียง เรือเอียงอย่างนี้ โอเค กลับมาได้แล้ว โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาเรือผมเป็นไรนี่ นี่ผมขี่ขึ้นฝั่งได้นะครับ นี่ ชิวๆหวานเจี๊ยบ จะไปได้ โอ้อ้าวเจ็ดอ้าว ไม่นะ ไอพ่นแบบที่2การฟาร์มแบบคนธรรมดา เปิดมานะครับ นี่บล็อกเรามีเยอะใช่ไหม เราก็ต้องทำให้มันเป็นประโยชน์นะครับ เราก็จะต่อเรือกันเลยนี่ ผมเริ่มรวยนะครับ ผมยืดได้ด้วยนะ
A few moments later.
เรือแบบผู้เล่นธรรมดาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่าเราจะไปได้ไกลสักแค่ไหน นี่เรามีไอพ่นด้วย เอาไว้ทำอะไรกดสิครับแมน แมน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 โอ้ยเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวมันเบี้ยวเฮ้ยตูม เฮ้ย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  มันแปลกๆเอาควบคุมเลี้ยวไม่ได้อีกเรือหนักเกิน เอาจบเลย เอาเจ็ดหมด เอาหมดโคตรไวเลย เฮ้ย ผู้เล่นแบบปานกลาง เปิดมานะครับ เราก็จะวางบล็อกน้ำแข็งเลยนะ อย่างนี้เลย ฟืบ แล้วก็ฟืบ อย่างนี้ แล้วก็วางบล็อกจุก การฟาร์มแบบนี้เลยแบบชิวๆ แล้วก็ปึ๊บ นี่ไปได้เลย ฟืบ นี่ สุดโหด นี่ฉันเร็วเหมือน The Flash ไม่มีอะไรมาหยุดฉันได้เตะมันเลย ผู้เล่นแบบโปร นี่นะครับ เปิดมาเราก็จะวางบล็อก ไปเลยฟืบ แล้วก็ติดลูกโป่งด้วยนะ ลูกโป่งเนี่ยทำให้เราไปได้ถึงจุดสูงสุด นี่แค่นี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะสำหรับผู้เล่นแบบโปรอย่างฉัน เปิดมานั่งเก้าอี้แล้วก็กดลูกโป่งก่อนเลยนี่แล้วกดเริ่มเกมกันเลย แค่นี้ก็ชิวๆแล้ว แล้วกดไอพ่นเลยนะครับผืบ ซิ่งเลยสุดโหดไปเลย เป็นไง การฟาร์มระดับโปรอย่างฉัน ตรงแบบ100%นะครับ ไม่มี รอยออกข้างนอกเหมือนไอ้พวก noob ไอ้พวกนั้นแน่นอน โอ้เจ็ตหมด เดี๋ยวปิดเจ็ตก่อนแล้วก็ปิดนี่ด้วย โอ้มันล่วงล่วงล่วงเฮ้ย ฟืบแบบโปรสุดโหด นี่แค่นี้เราก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ การฟาร์มผู้เล่นแบบโปร ต่อไปผู้เล่นแบบแฮกเกอร์ นี่ก็จะเป็นการยืดตัวไปด้านหน้าแบบแฮกเกอร์ นี่แค่นี้ฉันก็ สามารถไปถึงข้างหน้าได้แล้ว นี่ เป็นไง เป็นไงการฟาร์มแบบแฮกเกอร์ของฉัน โหดไหมล่ะ เป็นไงทำได้บอ ชิวๆอ้าวชนหินอ้าว ต่อไปการฟาร์มแบบ god นี่นะครับก็จะเป็นเครื่องมือฟาร์มของผม ขั้นแรกเราก็ปิด Anchor Block กันก่อนเลย ติดไว้อย่างนี้เลย แบบสุดหล่อ แล้วก็ ไปข้างหน้าเลยครับ แล้วเราก็รอกดเปิด Anchor Block แบบ Easy นี่พอเรามาถึงจุดที่มันจะไปด่านต่อไปแล้วเราก็กดปิดเลย ฟึบ ลบออกให้หมด แล้วเราก็กลับมา นี่นะครับ เราต้องทำให้มันหมุนไว้ด้วยนะ แล้วมีประตูวาร์ปสองอัน ต้องเป็นสีเดียวกันกับตรงนั้นนะ สาเหตุที่ทำให้หมุนด้วยเนี่ย เพราะบางทีมันอาจจะไม่วาร์ปนะ กดเปิดเลย นี่ อ้าว ลืมนะครับ ผมลืมโทษที ปรับให้มันทะลุด้วยนะ นี่แค่นี้เราก็รีเซ็ตตัวได้เลย แล้วก็ AFK ยาวๆ ไม่เชื่อลองดู ฮะ นี่พอเกิดมาเราก็จะวาร์ปอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้มัน delay เล็กน้อย เดี๋ยวผมให้ดูอีกที เมื่อกี้มัน delay
กูจะรั่วตายหายอะ
<laughs> ปึ๊บ นี่ ได้เงินทีละ30โก นี่ก็จะเป็นการฟาร์มแบบเทพเจ้าแบบ god ตัวพ่อตัวแม่ตัวมัม โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมมาทำคลิปแนวนี้อีกนะก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปด้วย สำหรับวันนี้ Enjoy ครับผม เอ้ย มีเสียงเอฟเฟกต์ Enjoy ครับผม ของแท้นี่
ตายแล้ว
อันนี้
ตายแล้ว BirdieCH
การฟาร์มแบบโหด เอ้า